จากธุรกิจค้าไม้มาเป็นเจ้าของธนาคาร บริษัทประกันภัย บริษัทประกันชีวิต บริษัทเทรดดิ้ง ประวัติยาวนาน ตัวละครเยอะที่เป็นที่รู้จักในหมู่แฟนบอลชาวไทย คงหนีไม่พ้นมาดามแป้ง หรือคุณนวลพรรณ ล่ำซำ EP นี้แน่นอนว่าจะพาพวกเราไปถอดรหัสตระกูลล่ำซำ เนื่องจากครอบครัวนี้เข้าสู่เจนที่ 6 และมีตัวละครเยอะมาก ในคลิปนี้ผมจะไล่เลียงเฉพาะบุคคลที่อยู่ในหน้าสังคม เป็นผู้สร้างหรือเป็นผู้บริหารอาณาจักรล่ำซำ รุ่นที่ 1 ของตระกูลล่ำซำคือคุณอึ้งเหมียวเหงียน ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเสื่อผืนหมอนใบตัวจริง แตกต่างจากจุดเริ่มต้นของเจ้าสัวคนก่อนๆ ตรงที่เข้ามาในประเทศไทยคนเดียวเมื่ออายุ 13 ปี หรือหลังจากที่บิดามารดาได้ถึงแก่กรรมแล้ว เรียกได้ว่าไม่มีที่พึ่ง มีแต่ลำแข้งตัวเองล้วนๆ เริ่มงานแรกที่ร้านเหล้าที่ชื่อว่าจิวเพกโก รายได้น้อย แต่อาศัยว่าเป็นคนขยัน เรียกว่าเท่าแก่สั่งให้ทำอะไร แกทำทุกอย่าง มีเวลาว่างก็ไปช่วยเท่าแก่ดูแลกิจการการค้าไม้ และจุดนี้เอง ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องการค้าไม้ จนชำนาญเพียงพอที่จะออกมาทำธุรกิจค้าไม้เป็นของตัวเอง คุณอึ้งเหมียวเหงียนได้เปิดร้านขายไม้สักริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขตสัมพันธวงศ์ภายใต้ชื่อกวางง่วนหลง หรือห้างล่ำซำมีการติดต่อค้าขายทั้งภายในและต่างประเทศ นอกจากสัมปทานทำไม้สัก เขายังมีโรงเลื่อยที่ชื่อว่ากวงกิมหลงอีกด้วย แต่เขาก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่พ่อค้าที่ต้องการแสวงหาแต่ผลประโยชน์ ในปี 2446 เขากับเพื่อนชาวจีนรวมกัน 6 คน ได้ร่วมกันก่อตั้งโรงพยาบาลเทียนฟ้า เพื่อช่วยรักษาคนเจ็บป่วยในย่านเยาวราชอีกด้วย ถือเป็นการรวมตัวของ 5 กลุ่มตัวแทนชาวจีนในไทย ประกอบด้วย แต้จิ๋ว แคะ กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน และไหหลำ คุณอึ้งยุกหลง เป็นลูกชายคนที่2ของคุณอึ้งเหมียวเหงียน และเป็นผู้สืบทอดกิจการของตระกูลล่ำซำ ตอนอายุ 13 ปี คุณอึ้งยุกหลงถูกส่งไปเรียนที่ประเทศจีน ก่อนจะกลับมาเมื่อมีอายุครบ 20 ปี เมื่อกลับมาธุรกิจครอบครัวก็เป็นที่มั่นคงอยู่แล้ว ดังนั้นภารกิจสำคัญของเขาจึงเป็นการทำให้กิจการเติบโตมากขึ้น ในช่วงแรก คุณอึ้งยุกหลงยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องการค้าไม้ ไม่ว่าจะเป็นการขอสัมปทานป่าเพิ่มเติม และได้มีการติดต่อกับตลาดต่างประเทศมากขึ้น จากร้านกวางกวงหลงก็ยกระดับไปสู่บริษัทก้วงโกหลง ปี 2453 คุณอึ้งยุคหลงได้เข้าสู่ยุทธจักรข้าวอย่างเป็นทางการ โดยการเปิดโรงสีข้าวที่ทันสมัย สามารถสีข้าวได้ถึงเดือนละ 2,400 กระสอบ ธุรกิจเติบโตไม่ใช่แค่ในประเทศ แต่ยังส่งออกไปต่างประเทศอีกด้วย รวมถึงการเปิดสำนักงานในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และลอนดอน นอกจากธุรกิจข้าว เขายังมีธุรกิจน้ำตาลและกระสอบป่าน ปี 2475 คุณอึ้งยุคหลงได้ลุกเข้าสู่ธุรกิจประกันภัย ด้วยการเปิดบริษัทกวางอันหลงประกันภัยจำกัด และในปีเดียวกันยังได้ลงขันกับเพื่อนเปิดภัตตาคารห้อยเทียนเหลา หรือหยาดฟ้าภัตตาคาร ด้วยทุนจดทะเบียน 50,000 บาท ปี 2476 เขายังชักชวนเพื่อนชาวจีน ร่วมกันเปิดธนาคารก้วงโกหลงอีกด้วย เสียดายที่ธนาคารนี้บริหารงานได้ไม่ดี เปิดได้เพียง 4 ปี ก็จำเป็นต้องปิดกิจการลง ปี 2482 คุณอึ้งยุคหลงได้ร่วมมือกับคุณแอนดรูว์บิตตี้จากบริษัท WR Loxley จากฮ่องกง เปิดบริษัท Loxley Rice Company กรุงเทพ โดยในช่วงแรกเริ่มจากธุรกิจโรงสีข้าว และการส่งออกสินค้าเกษตร เช่นข้าวและไม้ ก่อนที่ในปี 2500 จะได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Loxley กรุงเทพจำกัด และได้ขยายธุรกิจเป็นการนำเข้าสินค้าอุตสาหกรรม และสินค้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และในปี 2537 ก็นำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในชื่อ Loxley ที่พวกเรารู้จักกันในทุกวันนี้ คุณอึ้งยุคหลงได้แต่งงานกับคุณทองอยู่วังหลี ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณตันลิบบวย ผู้นำรุ่นที่2ของตระกูลวังหลี จุดนี้เองคือจุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่หลายคนสงสัยว่าล่ำซำเป็นญาติกับวังหลีตอนไหน และในรุ่นที่3ก็ยังมีการแต่งงานระหว่างล่ำซำกับวังหลีอีก2คู่ คุณตันซิวเม้งผู้นำเจนที่3จากบ้านวังหลี แต่งงานกับคุณทองพูนจากบ้านล่ำซำ และคุณจุลินจากบ้านล่ำซำก็แต่งงานกับคุณสงวนจากบ้านวังหลี คุณจุลินเองมีศักดิ์เป็นปู่ของมาดามแป้ง นั่นแปลว่ามาดามฟุตบอลไทยก็จะเป็นญาติสายตรงกับบ้านหวังหลีนั่นเอง ในยุคที่2ของล่ำซำถือว่าเป็นผู้นำการขยายงานเข้าสู่ต่างประเทศอย่างแท้จริง จะมีก็แต่ช่วงหลังที่กิจการค้าไม้เริ่มซบเซาที่จะเป็นเหตุให้ล่ำซำค่อยๆถอยห่างจากธุรกิจนี้ ในบรรดาลูกของคุณอึ้งยุคหลง คุณโชติคุณจุลิน และคุณเกษม ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการก่อตั้ง การตั้งไข่ของธนาคารกสิกรไทยเป็นอย่างมาก ก่อนการเปิดธนาคารกสิกรไทย คุณจุลิน น้องชายคุณโชติได้ดูแลกิจการค้าไม้และกิจการข้าวของกลุ่ม ก่อนที่ต่อมาจะได้ร่วมมือกับบุคคลในคณะราษฎรจัดตั้งบริษัทคลังสินค้าแม่น้ำจำกัด ในขณะที่คุณเกษม ซึ่งเป็นน้องของคุณโชติประวัติก็เฟี้ยวไม่แพ้กัน นอกจากจะเป็นนักเรียนอังกฤษเหมือนพี่แล้ว เขายังจบหลักสูตรธนาคารโดยตรงจาก The Institute of Bankers London และมีประสบการณ์ทำงานกับธนาคารในประเทศอังกฤษ ในปี 2497 เขาเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเลือกเป็น Fellow the Institute of Bankers London ปี 2488 คุณโชติ ล่ำซำ ในฐานะพี่ใหญ่และเป็นผู้นำรุ่นที่ 3 ของตระกูล ได้ชวนคุณจุลินทร์ คุณเกษม และพรรคพวก ร่วมกันก่อตั้งธนาคารกสิกรไทยขึ้น โดยทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท โดยใช้ตึกแถว 3 ชั้น 5 คูหา บนถนนเสือป่าเป็นสำนักงานใหญ่ และคุณโชติก็ได้เข้ารับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ คนแรกของธนาคารกสิกรไทยอีกด้วย จุดสำคัญที่ทำให้คุณโชติสนใจในธุรกิจของธนาคารมาจาก 2-3 ปัจจัย คือ 1. การซบเซาของธุรกิจค้าไม้เดิม 2. การปิดตัวลงของธุรกิจธนาคารต่างชาติ และ 3. การค้าระหว่างประเทศที่มีบริษัท Loxley เป็นผู้นำมักจะเสียเปรียบบริษัทฝรั่งอยู่เสมอ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูคลิปของโสพลพนิษฐ์จะรู้ว่าบริษัทไทยเสียเปรียบเรื่องการขอสินเชื่อ เมื่อต้องดีลกับธนาคารพาณิชย์ต่างชาติทำให้การเปิดธนาคารของตัวเองจะสามารถสนับสนุนการค้าของบริษัทได้ดีกว่า เมื่อคุณโชติเสียชีวิตลงในปี 2491 คุณเกษมได้ขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แทน และเนื่องจากการที่เขามีประสบการณ์ตรงด้านธนาคาร ในช่วงนี้เอง ธนาคารกสิกรไทยก็ตั้งหลักและขยายตัวได้ดี ปี 2502 คุณเกษมยังเป็นผู้ริเริ่มให้จัดตั้งสมาคมธนาคารไทย และขึ้นเป็นประธานของสมาคมคนแรกอีกด้วย ปี 2494 คุณจุลินทร์ ล่ำซำได้ร่วมมือกับนักธุรกิจและผู้ใหญ่ในวงการราชการ จัดตั้งบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต ปี 2505 คุณเกษมเสียชีวิตจากเครื่องบินตก และจำเป็นต้องหาผู้นำใหม่ของธนาคาร จุดนี้ถือว่าน่าสนใจมาก คุณจุลินทร์ซึ่งเป็นประธานในขณะนั้น และถือว่าอาวุโสสุดของล่ำซำ ไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปเป็นผู้นำองค์กร แต่ยืนยันว่าต้องเป็นคุณบัญชาล่ำซำ บุตรชายคนโตของคุณโชติพี่ใหญ่ของตัวเองเท่านั้น จุดเปลี่ยนตรงนี้น่าคิดนะครับว่าถ้าคุณจุลินทร์ขึ้นเอง สายของมาดามแป้งและคุณสาระก็อาจจะอยู่กับฝั่งธนาคาร ในขณะที่คุณบัญชากับคุณบัณฑูรก็อาจจะอยู่กับฝั่งบริษัทประกันแทน คุณบัญชาเกิดปี 2468 มีน้องสาวน้องชายรวม 7 คน มีลูก 3 คน เป็นลูกชาย 1 คนคือคุณบัณฑูร ล่ำซำ ซึ่งต่อมาก็คือผู้สืบทอดธนาคารกสิกรไทย คุณบัญชาเติบโตในบ้านสินยาน บนถนนสาทรเหนือ โดยมีสมาชิกในตระกูลอยู่รวมกันถึง 3 รุ่น โดยเขาโตมาและท่านเห็นคุณอึ้งยุคหลงทำงาน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 คุณบัญชาเรียนอยู่ชั้นม.5 ที่โรงเรียนเตรียมอุดม ช่วงนั้นเขาได้สัมผัสชีวิตช่วงสงคราม เพราะอยู่เป็นเพื่อนพ่อในกรุงเทพ หลังจากนั้นเขาได้เข้าสู่รั้วจุฬาโดยไม่ต้องสอบ เพราะอยู่ในช่วงสงคราม และรุ่นนั้นถูกเรียกว่ารุ่นโตโจ ซึ่งเป็นชื่อของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่พาประเทศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2 หลังจบจากรั้วจุฬาคุณบัญชาได้ไปเรียนต่อป.โทที่ U of Michigan Ann Arbor ช่วงนั้นเขาชอบดูกีฬามาก โดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอล และเขาเองก็เป็นคนชอบวิเคราะห์เกม จนคุณบัญชามีความเชื่อว่าการจะชนะการแข่งขันได้ต้องอาศัยทีมเวิร์กและความเชื่อนี้เองที่ภายหลังเมื่อเขาได้เป็นผู้นำองค์กรของธนาคารกสิกรไทย แกจะย้ำคำว่าให้ทำงานเป็นทีม ด้วยวลี No man is indispensable หรือไม่มีใครในองค์กรที่เราขาดไม่ได้ เมื่อคุณบัญชาเรียนจบ คุณจุลินทร์ผู้เป็นอาต้องการจะเปิดบริษัทประกันชีวิต และต้องการให้หลานอย่างคุณบัญชาเข้าไปบริหารงาน ทำให้ในปี 2494 เมื่อคุณจุรินทร์ ล่ำซำเปิดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต คุณจุรินทร์ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ และให้คุณบัญชาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการ ปี 2496 คุณจุรินทร์เลื่อนขึ้นเป็นกรรมการผู้อำนวยการ และให้คุณบัญชาขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการในวัย 28 ปี ในขณะที่ธุรกิจของเมืองไทยประกันชีวิตไปได้สวย บริษัทเก่าแก่ของครอบครัว อย่างล่ำซำประกันภัยและคลังสินค้า กลับอยู่ในสภาพใกล้เจ๊ง ทำให้คุณบัญชาได้รับโจทย์หิน ให้ไปช่วยแก้วิกฤต ให้บริษัทของครอบครัว และสุดท้ายคุณบัญชาก็สามารถแก้วิกฤตลงได้ โดยการปรับโครงสร้างและวิธีบริหารงาน การบริหารความเสี่ยง และการกระจายความเสี่ยงไปในต่างประเทศ บริษัทนี้ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทภัทรประกันภัย ความสำเร็จของคุณบัญชาถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คณะกรรมการธนาคารมั่นใจ และเลือกคุณบัญชาขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยในปี 2505 และในปี 2518 ธนาคารกสิกรไทยก็ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นอกจากความสำเร็จเรื่องการวางรากฐานธนาคาร สิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในยุคของคุณบัญชาก็คือนักเรียนทุน เขาเป็นคนที่เชื่อและให้ความสำคัญเรื่องการศึกษา และคิดว่าธนาคารจะไปได้ไกล ต้องอาศัยบุคลากรที่มีความสามารถ อยากอยู่กับองค์กร และอยากเห็นอนาคตตัวเองในองค์กร ทำให้ในปี 2509 ธนาคารกสิกรไทยจึงจัดโครงการสอบคัดเลือกนักเรียนปริญญาโทขึ้น และต้องยอมรับว่าเป็นความคิดที่ก้าวหน้ามากในสมัยนั้น คุณขัตติยา CEO คนปัจจุบันของธนาคารกสิกรไทย ก็เป็นนักเรียนทุนของธนาคารในปี 2531 ปี 2534 คุณบัญชาได้ส่งมอบตำแหน่งกรรมการผู้จัดการให้กับคุณบัณฑูร หนึ่งในตำนานของคุณบัณฑูรก็คือ Re-engineering หรือการรื้อปรับกระบวนการทำงาน และเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญที่ทำให้ธนาคารกสิกรไทยรอดพ้นวิกฤตต้มยำกุ้งออกมาได้ จากการที่คุณบัณฑูรเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดกับตำแหน่ง ในปี 2563 คุณบัณฑูรได้ลาออกจากตำแหน่งกรรมการและประธานกรรมการของธนาคารกสิกรไทย ถือเป็นการสิ้นสุดยุคของล่ำซำทั้งตำแหน่ง CEO และประธานบอร์ด ส่วนฝั่งของมาดามแป้งที่คุณปู่คือคุณจุลินทร์และคุณพ่อคือคุณโพธิพงษ์ล่ำซำ ปัจจุบันคุณนวลพันธ์ล่ำซำดำรงตำแหน่ง CEO ของบริษัทเมืองไทยประกันภัย ในขณะที่คุณสาระล่ำซำซึ่งเป็นน้องของคุณนวลพันธ์ดำรงตำแหน่ง CEO ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าทุกตระกูลที่ทำธนาคารมาตั้งแต่ยุคสงครามโลก ปัจจุบันไม่มีใครที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคาร เนื่องจากวิกฤตปี 2540 ที่ทุกธนาคารต้องปรับโครงสร้างหนี้ เปิดทางให้ต่างชาติเข้าร่วมทุน ปัจจุบันเราอาจจะยังเห็นชื่อคนดังในบอร์ดบริหาร แต่ในส่วนของความเป็นเจ้าของจะแตกต่างจากในอดีตมาก Change is the only constant in life หรือแปลเป็นไทยได้ว่า การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิต ข้อมูลที่ถูกจัดทำขึ้น ถูกรวบรวมผ่านหลายแหล่งที่มา ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนคลาดเคลื่อน ก็ต้องขออภัย ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า